แต่มันโดนอะไร
ว่าเมื่อกี้ว่ารอนะ แต่ที่บอกว่าติดภารกิจ ผูกแกะออกให้ยายเลย จากด้านฝาแกะออกให้ยาย ยายให้ยายให้เขาเห็นวันนี้มาเยี่ยมพวกเราด้วย ความระลึกถึงจากกองทัพบกนะ พบป่ะเนี่ย กองทัพบกช่วยประชาชนนะ พวกเรามาเยี่ยมพวกเราทุกคนด้วยจิตใจด้วยความรักนะเอาไว้ตรงนี้นะไว้ตรงนี้นะไว้ตรงนี้นะตอนนี้ร่างกายไม่ดีไว้ตรงนี้นะ ไปเสร็จแล้วนะ ไป
กินเป็นกาวไปดู
กาแซ่หน่อย โอ้บอกยอดมือยังไงเนาะป้า
เอาไว้ที่ตักเลยนะไว้ที่ตักเอาไว้ที่ตักเอาไว้ที่ตักนะ สมาชิกพวกเรา วันประมาณนี้ โอ้ยยกไหวแล้วปวดแขน ในแถวสองไปด้วย เอานี่เดี๋ยว ดูกล้องหน่อยดู
คนนี้นะครับครบ17นะครับ17
ผ้าห่ม
17คน
ไอ้ห่มกับตาสองคนนะไม่จะแย่งกันนะ
คนก่อนนะรายชื่ออยู่กระเป๋า
<laughs>
ไม่มีฟันเลยเนาะคุณยาย
โอ้หมดฟันอายุ50เลยหมดแล้ว
แล้ววันที่ 21 มิถุนาเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมท่านจะมีงานพิธีเปิดวันที่ 21 มิถุนาให้พวกเราทุกคน รอด้วยนะ ยี่ที่นู่น จะต้องไปผลิตปุ๋ยขาย จะต้องไปผลิตน้ำจะต้องไปผลิตโครงการจะได้มีความคึกคัก ทั้งระบบ ทุกคนจะมีเงินรายได้ตอบแทนเป็นรายวัน นะเราจะพยายามที่หลัง 21 มิถุนา เข้าใจบอกประอัด
แต่ว่า ยิ้มติดไหม มินยังซอยไป
เนี่ยสวยดีขาย